หลักการของเวนเอเลอร์อ้างไว้ว่า ถ้ารูปแบบของเหตุที่เกิดขึ้น สามารถที่จะเขียนออกมาเป็นรูปทรง หรือรูปร่าง ไม่ว่าจะกี่กรณีก็ตาม แต่ว่าในแต่ละกรณีนั้นจะต้องส่งผลให้คำตอบเป็นจริง ที่เหมือนเหมือนกันเท่านั้น อย่างนี้ถึงจะอ้างได้ว่า มันสมเหตุสมผล ตามหลักนิรนัย
ตอนการให้เหตุผลแบบนิรนัย
สวัสดีค่ะครูโซ่ค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่ทรายครับ
ตอนนี้ค่ะทรายกำลังจะต่อเติมบ้านนะคะแล้วรู้มาว่าครูโซ่เนี่ยรู้จักช่างเก่งๆเยอะเลยค่ะทรายเลยว่าจะโทรมาขอคำแนะนำช่างกับครูโซ่สักนิดนึงค่ะพอดีว่าทรายเนี่ยกำลังจะต่อเติมบ้านพื้นที่เพิ่มแต่ที่บ้านนะคะเขาบอกว่าไม่ให้ทำเขาให้เหตุผลมาว่าผิดหลักฮวงจุ้ยอะค่ะแต่ทรายก็มีเหตุผลของทรายนะคะที่ทรายอยากจะต่อเติมตอนนี้ทรายไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะครูโซ่
ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำให้พี่ทรายเนี่ย ไปดูวิธีการใช้หลักฮวงจุ้ยเอามาปรับใช้เพื่อเหตุผลในการอยู่อาศัยของบ้านดีกว่านะครับ
มาเริ่มที่ข้อแรกนะคะ ตามหลักของฮวงจุ้ยในห้องนอน หัวเตียงต้องแข็งแรง ซึ่งคนยุคก่อนนะคะ เขาเชื่อว่าถ้าหัวเตียงแข็งแรงแล้วเนี่ย เท่ากับว่าเตียงก็จะมีความมั่นคงหลับสบาย แต่ถ้าเรามีความกังวลว่าเตียงไม่แข็งแรง มันอาจจะล้มเมื่อไหร่ก็ได้ อุบัติเหตุเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะทำให้เรานอนไม่หลับ หรือว่ามีความกังวลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคนในยุคปัจจุบันนี้ยังคิดว่าหัวเตียงยังต้องแข็งแรงค่ะ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยคือ เตียงต้องชนกับผนังค่ะ ในคนยุคก่อนเนี่ยเชื่อว่าถ้าวางเตียงไว้กลางห้องไม่ชนกับผนัง เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่อุ่นใจค่ะ เพราะภัยหรือว่าสิ่งที่ก่อกวนสามารถมาได้ทุกทางเลยของเตียง ซึ่งคนในยุคปัจจุบันนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยใส่ใจว่าเตียงจะหันหัวไปทางไหน หัวเตียงชนกับผนังหรือเปล่า แต่เขาเพียงแค่มองว่าถ้าเราวางเตียงไว้กลางห้องจะเสียพื้นที่ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ เรามาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยคือ ห้ามเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ พลังงานไม่ดีจะถูกไหลเวียนออกมาสู่ในบ้านค่ะ แต่ในส่วนของคนปัจจุบันนะคะ ห้ามเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ เพราะว่าเป็นแหล่งเชื้อโรคค่ะ คนในยุคปัจจุบันเลยมองว่าการสร้างห้องน้ำให้มีอากาศถ่ายเทได้ มีหน้าต่าง หรือมีที่ดูดกลิ่นจะทำให้ห้องน้ำสะอาดมากขึ้นค่ะ ข้อต่อมาค่ะยังอยู่ที่ห้องน้ำนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือห้องน้ำไม่ควรอยู่ใต้บันไดค่ะ ซึ่งคนในยุคสมัยก่อนนะคะ มองว่าถ้าห้องน้ำอยู่ใต้บันได เวลามีคนขึ้นบันไดนั้นรู้สึกเหมือนตัวเองถูกเหยียบหัวค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลนะคะ บ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ คนเดินขึ้นบันไดอาจจะมีส่งเสียงดังบ้างทำให้เสียสมาธิในการเข้าห้องน้ำค่ะ ส่วนคนในยุคปัจจุบันนี้ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องห้องน้ำอยู่ใต้บันไดค่ะ เพราะบ้านในยุคสมัยนี้นั้นมีความแข็งแรงและมิดชิดขึ้นค่ะ หลักฮวงจุ้ยอันต่อมาค่ะ ห้องน้ำกับห้องครัวไม่ควรอยู่ติดกันค่ะ ซึ่งคนสมัยก่อนนะคะ เชื่อว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคค่ะ เพราะฉะนั้นแมลงวันที่เข้าห้องน้ำก็อาจจะเข้าห้องครัวได้ ส่วนคนในยุคปัจจุบันก็ยังมองว่าห้องน้ำเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคนะคะ แต่จะไม่ค่อยกังวลว่าห้องครัวกับห้องน้ำอยู่ติดกัน เพราะต้องหมั่นรักษาความสะอาดในห้องน้ำและพยายามเลี่ยงไม่ให้อุปกรณ์พวกจานช้อนส้อมหรือสิ่งของที่เราต้องใช้เนี่ยอยู่ใกล้ห้องน้ำมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะ และข้อต่อมาคือในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนไม่ควรอยู่ในทิศตะวันตก ซึ่งคนในยุคสมัยก่อนนะคะ เชื่อว่าถ้าอยู่ในห้องนอนที่อยู่ทิศตะวันตกเนี่ย คนที่อยู่จะไม่สบายใจไม่สบายตัวค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าแดดในยามบ่ายจะถูกฟาดลงห้องนั้นเต็มๆเลยทำให้ห้องมีอากาศร้อน ส่วนคนในยุคปัจจุบันค่ะ ถึงแม้ห้องนอนจะตั้งอยู่ทิศตะวันตกนั้น แต่เรามีเครื่องปรับอากาศค่ะ เราสามารถเลือกแอร์ที่ประหยัดไฟเบอร์ 5 ได้ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ช่วยให้ห้องเย็นลงแบบประหยัดได้ค่ะ
ดีเลยค่ะแบบนี้ทรายจะได้เอาไปปรับใช้ดูจะได้ถูกทั้งหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ถูกใจทรายเข้ากับเหตุผลของทรายด้วยค่ะ
อืมดีเลยครับจริงๆแล้วเรื่องของหลักการและเหตุผลเนี่ยนะครับมีในความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจด้วยนะครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมีหลักการให้เหตุผลเนี่ยอยู่2แบบด้วยกันก็คือหลักการให้ผลแบบอุปนัยกับการให้ผลแบบนิรนัยนะครับ
เอ๊ะการให้เหตุผลแบบอุปนัยกับนิรนัยเป็นยังไงเหรอคะ
ถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ การให้เหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการให้เหตุผลโดยอ้างจากสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่ออธิบายบางสิ่งนั่นเองครับซึ่งพอพูดถึงหลักการให้เหตุผลแบบนิรนัยแล้วนะครับการให้เหตุผลนิรนัยก็คือการอ้างสิ่งที่เรามั่นใจและเคยเห็นมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับพี่ทราย พรุ่งนี้เช้าพี่ทรายว่าพระอาทิตย์จะขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะ
อย่างนี้เป็นการอ้างเหตุผลจากสิ่งที่พี่ทรายเคยพบเจอมาแล้วเคยเห็นมาแล้วไอ้เนี่ยเรียกว่าหลักการใช้ความรู้เดิม นะครับมาอ้างเหตุผลว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพระอาทิตย์จะขึ้นอย่างนี้ครับนี่คือรูปแบบของการอ้างเหตุผลแบบนิรนัย การอ้างเหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยจะใช้หลักความเชื่อหรือสิ่งที่สามารถพิสูจน์มาแล้วในอดีตนะครับมาเป็นตัวยืนยันเพื่อสามารถทำในอนาคตได้ หลักการอ้างเนี่ยนะครับนอกจากจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเคยเห็นประสบพบเจอมาแล้วนะครับเรายังสามารถอ้างได้จากสิ่งที่เป็นลักษณะทั่วไปครับเอาไปสรุปนะครับออกมาเป็นลักษณะเฉพาะได้ด้วยนะครับรวมถึงเราสามารถอ้างจากแหล่งความรู้หรือสิ่งที่เราเชื่อถือนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นแน่นอนเอามาเป็นข้ออ้างได้ด้วยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับหลักนะครับการให้เหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยอาจจะนะครับสามารถแสดงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าเกิดนะครับเหตุการณ์ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยเป็นอยู่เลยอย่างเงี้ยนะครับเราไม่สามารถที่จะอ้างเหตุผลโดยการใช้หลักนะครับของนิรนัยได้เลยผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับในการอ้างหลักเหตุผลต่างๆมันจะมีคำพิเศษอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่าความสมเหตุสมผลครับ ซึ่งความสมเหตุสมผลเนี่ยเป็นคำอ้างว่าสิ่งนี้มันสมเหตุสมผลไหมสิ่งนี้มันควรจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสมมุติว่าผมบอกว่านักกีฬานะครับกลางแจ้งทุกคนนั้นจะต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วเผอิญครูโซ่เนี่ยเป็นนักรักบี้นะครับทีมชาติไทยซึ่งนักรักบี้ของเนี่ยก็เป็นกีฬากลางแจ้งเหมือนกัน ถามว่านะครับผลคือครูโซ่มีสุขภาพดีอย่างนี้สมเหตุสมผลไหมครับ
สมเหตุสมผลค่ะ
ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าผมบอกว่านักกีฬากลางแจ้งทุกคนเนี่ยนะครับมีสุขภาพดี นะครับแล้วครูโซ่เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นนักรักบี้แล้วครูโซ่ไม่ได้เป็นนักกีฬาด้วยนะครับ ครูโซ่เป็นคนธรรมดาถามว่าครูโซ่เนี่ยนะครับจะมีสุขภาพดี 100% ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลมันไม่มีอะไรอ้างอิงและการันตีได้เลยครับว่า ครูโซ่นั้นจะสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดี เพราะว่าครูโซ่ก็ไม่ได้เข้าตามเงื่อนไขของเหตุเลยใช่ไหมครับครูโซ่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเหตุเลยว่าอ๋อผมไม่ได้เป็นนักกีฬาผมไม่ได้ออกกำลังกายผมเป็นคนที่ธรรมดา
ค่ะ
แต่ถามว่าจริงๆแล้วโดยความเป็นจริงบนโลกแล้ว ครูโซ่นี้สุขภาพดีได้ไหมครับ ได้
ได้ค่ะ
แต่ตามหลักของการอ้างเหตุผลมันไม่มีอะไรการันตีได้ว่าครูโซ่จะกลายเป็นคนที่สุขภาพดี นี่คือหลักการแบบนิรนัยครับคือการอ้างจากสิ่งที่เรามีอยู่เพื่อเอาไปสรุปเป็นคำตอบที่เรียกว่าผลของมัน การอ้างสิ่งที่เรียกว่าเหตุเนี่ยนะครับพอไปเจอกับผลเราถึงสามารถสรุปได้ว่ามันคือการสมเหตุสมผลนั่นเอง มาลองอีกสักข้อหนึ่งครับสมมุติว่า ผมบอกว่าเนี่ยเรือนะครับทุกลำเนี่ยลอยน้ำได้ เหตุที่หนึ่งนะครับ ขันพลาสติกลอยน้ำได้ ผลคือ ขันพลาสติกเป็นเรือ สมเหตุสมผลไหมครับ
ไม่สมเหตุสมผลค่ะ
เห็นไหมฮะอย่างที่เรารู้จากตรงนี้นอกจากรู้จากตอนในโจทย์บางคนอาจจะคิดแล้วอ๋อก็รู้นี่จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านมาฉันก็รู้ว่าขันไม่ใช่เรือ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอ้างจากตามหลักของนิรนัยชัดเจนตามตัวมันเองเราจะพบว่าไม่มีเงื่อนไขไหนชัดเจนเลยครับว่า ตัวขันพลาสติกนั้นนะครับจะต้องกลายเป็นเรือเสมอ มันก็ไม่แน่หรอกนะครับว่าขันพลาสติกบางคนอาจจะทำเป็นรูปทรงเป็นเรือเลยก็ได้แบบไฟเบอร์กลาสก็ได้แต่อย่างที่บอกครับว่าเราก็ไม่ได้สามารถอ้างได้ชัดเจนทุกกรณีได้ว่า ขันนั้นสามารถไปเป็นเรือได้ นี่คือรูปแบบของการอ้างเหตุผลแบบนิรนัยครับโดยธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับการอ้างเหตุผลแบบนิรนัยที่เราทำกันที่ผ่านๆมา 2-3 ข้อหรือ 2-3 กรณีที่ผ่านมา พี่ทรายใช้ประสบการณ์ส่วนตัว พี่ทรายอาจจะใช้สิ่งที่โจทย์กำหนด พี่ทรายอาจจะใช้ความรู้เก่าที่มี คราวนี้ปัญหาต้องมานั่งโยงถูกต้องไหมครับมานั่งคิดหาเหตุผลที่เป็นไปได้ นักคณิตศาสตร์ชื่อดังของเราครับ แต่เวนกับออยเลอร์ ก็มาช่วยอีกแล้วครับ เขาดังในเรื่องของการเขียนแผนภาพถูกต้องไหมครับ เวนออยเลอร์ก็เอามาอธิบายเหมือนกันครับในเรื่องของการ ให้เหตุผลนะครับแบบนิรนัยครับเขาสร้างแผนผังขึ้นมานะครับเรียกว่ารูปวาดของเวนออยเลอร์หรือหลักการของเวนออยเลอร์ครับ หลักการของเวนออยเลอร์คือการเขียนออกมาเป็นแผนภาพครับซึ่งเวลาเราเขียนแผนภาพหรือเขียนแผนผังเราจะเขียนด้วยสัญลักษณ์อย่างง่ายๆครับซึ่งเราต้องเขียนแผนผังหรือเขียนภาพออกมาในทุกๆกรณีที่เกิดขึ้นครับ เสร็จแล้วให้เราพิจารณาครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ข้อมูลชุดนั้นสามารถเขียนภาพออกมาแล้วเนี่ยได้ภาพเดียวเป็นไปได้แค่รูปเดียว เราจะถือว่าเหตุผลนี้นะครับสมเหตุสมผลทันที แต่ในทำนองเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเขียนได้หลายรูป เขียนแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นก็ได้ แสดงว่าคำตอบมันดิ้นได้เหมือนเมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ขันน้ำอาจจะสร้างเป็นรูปเรือก็ได้ ขันน้ำแถวบ้านไม่ได้เป็นรูปเรือขันน้ำมันไม่ตักน้ำก็ได้ขันน้ำเป็นได้หลายแบบอย่างนี้ ก็ถือว่ามันไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง นี่คือรูปแบบของการเขียนแบบเวนออยเลอร์นะครับหรือรูปแบบของแผนภาพเวนออยเลอร์นั่นเอง ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเรามีเหตุว่าคนไทยทุกคนเป็นคนดี แล้วผมบอกกรอบว่าพี่ทรายเป็นคนไทยครับ ถามว่าผลคือ พี่ทรายเป็นคนดีจริงไหมครับ
จริงค่ะ
เดี๋ยวสิ <laughs> เราจะอ้างว่าพี่ทรายเป็นคนดีได้ก็ต่อเมื่อเราต้องวาดเวนออยเลอร์ได้แค่เงื่อนไขเดียวถูกต้องไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับเราวาดเวนออยเลอร์ก่อน แล้วอย่างนั้นมาเริ่มต้นกันก่อนครับ เราจะให้วงข้างนอกที่บอกว่าคนไทยทุกคนเป็นคนดี ก็ต้องเขียนเซตนะครับหรือว่าวงกลมหรือแผนผังเวนไอเลอร์ โดยให้มีคนไทย นะครับอยู่ข้างในของกลุ่มของคนดี ถูกไหมล่ะครับเพราะประโยค
ค่ะ
keyword แรกคือ คนไทยทุกคนนั้นเป็นคนดีครับ จากประโยคนี้นะครับ พอผมบอกว่าคนไทยทุกคนเป็นคนดีนะครับแสดงว่า คนไทยทั้งหมดจะต้องอยู่ในกรอบของ
ดีค่ะ
อะไรครับคนดีครับ
คนดี
ครับผมแต่ว่าตัวพี่ทรายเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ขยับได้ว่างั้น จริงๆพี่ทรายอยู่ในตำแหน่งของวงคนดีก็ได้
ค่ะ
ถ้าประโยคผลยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับ เอาแค่ประโยคแรกนะครับพี่ทรายอยู่วงของคำว่าคนดีแต่ไม่อยู่ในคนไทยก็ได้ พี่ทรายอยู่ในวง คนไทยเต็มๆก็ได้ พี่ทรายอยู่นอกวงคนดีก็ได้ แต่ หลักของเหตุตัวที่สองเป็นตัวกำกับว่า พี่ทรายนั้นจะต้องเป็นคนไทย
คนไทย
ดังนั้นครับ ตัวของพี่ทรายเคลื่อนไปไหนไม่ได้เลยครับจะต้องอยู่ในวงคนไทยเท่านั้น พอตัวของพี่ทราย อยู่ในตัวของวงคนไทยซึ่งวงคนไทยก็ทั้งหมดอยู่ในวงของ
คนดีค่ะ
แสดงว่าจึงบอกได้ว่า พี่ทรายนั้น เป็นคนดีประโยคนี้จึง
สมเหตุสมผลค่ะ
สมเหตุสมผลนั่นเองครับเห็นไหมครับว่าคำตอบมันดิ้นไปที่อื่นไม่ได้เลยครับด้วยของเหตุสองอันเพราะพี่ทรายเป็นคนดีมากๆเลยครับ โอเคครับ คราวนี้ มาลองดูนะครับ สมมุติว่า ผมมีเงื่อนไขเพิ่มเติม นะครับ นักกีฬาทุกคนมีสุขภาพที่ดี นี่คือเหตุที่หนึ่งนะครับ เหตุที่สองครับ พี่ทรายสุขภาพดีครับ เหตุแรกนะครับนักกีฬาทุกคนสุขภาพดีครับ เหตุการณ์ที่สองหรือเหตุที่สองครับเหตุของผลก็คือพี่ทรายนั้นสุขภาพดีครับ ถ้าผมบอกว่า ผลคือ พี่ทรายเป็นนักกีฬา ประโยคนี้ ผมพูดสมเหตุสมผล หรือไม่ครับน้องๆถ้าพร้อมแล้ว เริ่มนะครับ เรามาดูในโจทย์ก่อนครับเหตุที่หนึ่งเราพูดว่าอะไรนะครับพี่ทราย
นักกีฬาทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ
และเหตุที่สองนะครับ
พี่ทรายสุขภาพดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอาเหตุทั้งสองอันเนี่ยมาเขียนเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์กันดีไหมครับ
ค่ะ
เอาละครับเอาเหตุที่ว่านั้นมาเขียนเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์กันก่อนครับ ถ้าอย่างนั้นในโจทย์ข้อนี้นะครับจากเหตุที่หนึ่งเขาเขียนไว้ว่า นักกีฬานะครับทุกคนมีสุขภาพดี แสดงว่าถ้าเกิดเราจะเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์เป็นวงกรอบนะครับ เวนออยเลอร์ว่าต้องเขียนเป็นวงล้อมกันนะครับ ดังนั้นครับ วงไหนต้องอยู่ข้างในไหนครับ
นักกีฬาอยู่ข้างในสุขภาพดีค่ะ
โอเคเลยครับตอนนี้ทุกคนเขียนนะครับ วงออกมาว่านักกีฬานะครับ วงนักกีฬาจะต้องอยู่ในทั้งหมดของวงสุขภาพดี แต่คราวนี้ครับ พี่ทราย สุขภาพดี พี่ทรายอยู่ตรงตำแหน่งไหนได้บ้างครับ ข้างในตัวนักกีฬาก็ได้ ถูกไหมครับ ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับเหตุที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ไม่ขัดค่ะ
และพี่ทรายเนี่ยอาจจะไปอยู่ในวงนอก นะครับก็คือวงของสุขภาพดีก็ได้ ก็ไม่ได้ขัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าพี่ทรายก็อยู่ได้ทั้งสองตำแหน่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประโยคนี้ไม่มีความชัดเจนครับว่าพี่ทราย เป็นนักกีฬาจริงหรือเปล่าเพราะพี่ทรายอยู่วงของสุขภาพดีก็อยู่ได้ พี่ทรายอยู่ในวงของข้างในสุดที่เป็นนักกีฬาพี่ทรายก็อยู่ได้
อืม
ไม่ได้ผิดตามเหตุที่ให้มาเลย
ค่ะ
แสดงว่าประโยคนี้สมเหตุสมผลไหมครับ
ไม่สมเหตุสมผลค่ะ
ใช่ครับประโยคนี้ถือว่าไม่สมเหตุสมผลนั่นเองครับเพราะว่าคำตอบมันดิ้นได้คำตอบมันไปทางอื่นก็ได้ไปยังไงก็ได้เพราะไม่ได้ขัดจากเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองครับนั้นถ้าน้องๆตอบเหมือนกันกับของพี่ทรายและของครูโซ่ที่บอกว่าประโยคนี้ไม่สมเหตุสมผลแสดงว่าน้องคิดถูกต้องนะครับ keyword ของคำว่าสมเหตุสมผลคือ มันจะต้องเป็นจริงในแค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้น fix ในแค่คำตอบเดียวหรือรูปที่เกิดขึ้นนั้นก็ควรจะเป็นแค่รูปเดียวเลยเหตุการณ์ที่เป็นไปได้แค่เหตุการณ์เดียวเท่านั้นเราถึงจะสามารถอ้างได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่สมเหตุสมผลนั่นเองครับ คราวนี้นะครับ ผมจะพาให้ดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าเราจะเขียนเวนออยเลอร์ออกมาได้หลายรูปแบบ แต่คำตอบก็ต้องดิ้นไม่ได้เหมือนกันหมายว่าตัวแต่ละอันเนี่ยก็ไม่สามารถไปดิ้นอยู่ในตำแหน่งอื่นได้ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ว่านั้นเหมือนกัน ถึงจะอ้างเหตุผลต่างๆได้ ยกตัวอย่างนะครับ เหตุผลดังต่อไปนี้ ผมให้เหตุที่1ครับ ผลไม้บางชนิดเปรี้ยวนะครับ เหตุที่2ครับ สิ่งที่เปรี้ยว ทำให้ปวดท้องครับ2เหตุนะครับเหตุที่1ครับ ผลไม้บางชนิดเปรี้ยวครับ เหตุที่2ครับ สิ่งที่เปรี้ยวจะทำให้ปวดท้องครับ ผล คือ ผลไม้บางชนิด ทำให้ปวดท้อง ถามว่าผลที่ว่านี้ สมเหตุสมผลไหมครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เริ่มไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องเอามาเขียนก่อน ใน2รูปของไดอะแกรมหรือรูปของเวนออยเลอร์ต่างๆนั้น ประโยคที่พูดว่า ผลไม้นะครับบางชนิดเปรี้ยว คำว่าบางชนิด ก็แปลว่ามันไม่ได้อยู่ข้างในทั้งหมด มีอยู่แค่บางส่วน ดังนั้นพี่สายครับ เวลาเราวาดรูปนะครับเราก็จะวาด2วงเนี่ยนะครับเอามาทับกันบางส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้น ผมขอให้เป็นวงผลไม้กับวงรสเปรี้ยวนะครับเหลื่อมกันอยู่เห็นไหมครับเหลื่อมกันอยู่แบบตั้งรูปนะครับ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้ว นะครับ เหตุข้อที่2พูดว่า สิ่งที่เปรี้ยวจะทำให้ปวดท้อง อันนี้ต้องมีวงอีกวงหนึ่งแล้วครับคำนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่า บางสิ่งถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
บอกว่าสิ่งที่เปรี้ยวเลยจะทำให้ปวดท้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เปรี้ยวทั้งหมด จะต้องทำให้ปวดท้องครับ ดังนั้น อีกกรอบหนึ่งนะครับหรืออีกวงหนึ่งก็ต้องล้อมไปด้วย นะครับปวดท้องนั่นเองครับ วงของปวดท้องจะต้องล้อมกรอบของวงรสเปรี้ยวเอาไว้ คราวนี้คำถามครับ เราเขียนอย่างนี้ได้แค่รูปเดียวเหรอครับ
ไม่ค่ะ
มันมีอีกวงหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าวงปวดท้อง มันคลุมหมดล่ะ ก็ได้อีกวงหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามว่าผิดตามเหตุที่เขากำหนดมาให้ไหมครับ
ไม่ผิดค่ะ
ดังนั้นเราสามารถวาดได้2รูปถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญคือตัวของผลไม้ที่ว่านั้นจะต้องอยู่ตรงตำแหน่งไหนนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นผมให้จุดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดของชุดผลไม้บางตัว เพราะฉะนั้นจุดที่ว่านี้นะครับจุดที่เป็นผลไม้บางตัวเนี่ย มันจะต้อง อ้างตามเหตุสองเหตุเมื่อกี้คือ ผลไม้บางชนิดเปรี้ยวสิ่งที่เปรี้ยวนี่กำลังจะเขียนนะครับทำให้ปวดท้องดังนั้นไอ้ผลไม้ที่ว่านี้ จะต้องอยู่ใน กรอบส่วนสีเหลืองที่ผมแรงเงาไว้เท่านั้นครับ เพราะถ้าเกิดว่าผลไม้เนี่ยมันมาอยู่ในกรอบของผลไม้แต่ไม่ได้อยู่ในรสเปรี้ยวก็จะไม่เข้าตามเหตุที่บอกว่า ผลไม้บางชนิดเปรี้ยวและสิ่งที่เปรี้ยวทำให้ปวดท้องนั่นเอง ดังนั้นผลไม้บางตัวนะครับ เปรี้ยวและสิ่งนี้ทำให้ปวดท้องถ้ามองในรูปฝั่งซ้ายครับ ไอ้ผลไม้ลูกนี้ อยู่ในรสเปรี้ยวไหมครับ
อยู่ค่ะ
ผลไม้ลูกนี้ทำให้ปวดท้องไหมครับ
ทำให้ปวดท้องค่ะ
แต่ผลไม้ที่ว่านี้เป็นผลไม้ทั้งหมดไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อยู่แค่บางส่วนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นผลไม้นี้เป็นจริงตามเหตุที่เขาอ้างมาครับแต่เรายังเชื่อใจไม่ได้นะ นี่มันเพิ่งแค่รูปเดียว เราลองดูรูปจากฝั่งทางด้านขวาครับ รูปคล้ายๆกันเลยครับแล้วมันเป็นจริงตามเหตุผลของเขาไหมครับดูนะครับผลไม้ที่ว่านี่เหมือนกันครับ บางชนิดนะครับเอาแค่บางชนิด บางชนิดก็ต้องอยู่ในส่วนที่เป็นสีเหลืองที่ผมแรงเงาไว้ ถูกไหมครับบางชนิดที่ว่านี้เข้าตามเงื่อนไขไหมครับว่ามันเป็นบางชนิดที่อยู่ในรสเปรี้ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
และทั้งหมดนี้อยู่ในอะไรครับ
อยู่ในทำให้ปวดท้องค่ะ
จากเงื่อนไขนี้ดูในรูปครับชัดเจนเลย ถ้าเรามีรั้วที่เป็นรูปของการปวดท้อง ผลไม้นี้อยู่ในรั้วนั้นไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่าไม่ผิดตามหลักของเหตุและผล คำตอบผลไม้ไม่สามารถดิ้นไปที่อื่นได้ นะครับจะดิ้นไปตรงอื่นก็ไม่ได้เป็นจริงตามเงื่อนไข จากสองรูปนะครับอ้างอิงตามหลักเหตุผล ซึ่งส่งผลให้มันเป็นจริงทั้งสองรูปแสดงว่า ประโยคนี้สมเหตุสมผลไหมครับ
สมเหตุสมผลค่ะ
สมเหตุสมผลนั่นเองครับน้องๆเห็นไหมครับอย่างที่บอกครับหลักการให้เหตุผลแบบนิรนัยต้องเขียนออกมานะครับเป็นไปได้นะครับตามสิ่งที่มันเป็นเท่านั้นนะครับ สังเกตไหมครับว่าในเงื่อนไขของรูปนี้เราเขียน2รูปได้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน2รูป ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ซ้อนกันอยู่ในนั้น รูปนี้ก็เกิดเหตุการณ์ได้เหตุการณ์เดียว รูปนี้ก็เกิดเหตุการณ์ได้เหตุการณ์เดียวดังนั้นถ้ามันไม่ดิ้นได้ถ้ามันเป็นอย่างนี้เท่านั้นอย่างนี้ถือว่าสมเหตุสมผลในหลักการของนิรนัยนั่นเองครับ
ทรายอยากจะรบกวนครูโซ่ช่วยสรุปเรื่องนี้ให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ พูดถึงหลักการให้เหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยนะครับ หลักการให้เหตุผลแบบนิรนัยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นการอ้างเหตุผลจากสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วเป็นประสบการณ์ตรงนะครับหรือจากทฤษฎีที่ถูกพิสูจน์มาแล้วผมยกตัวอย่างเช่นนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะ พระอาทิตย์จะขึ้นหรือไม่ถ้าเราตอบว่าพระอาทิตย์ขึ้นสิ่งนี้คือการอ้างเหตุผลแบบนิรนัยโดยการเอาจากสิ่งที่เราเคยประสบพบเจอมาแล้วนะครับเอามาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พระอาทิตย์จะขึ้น รูปแบบของการอ้างเหตุผลแบบวินัยเนี่ยโดยธรรมดาแล้วจะไม่ได้ส่งผลให้เกิดความรู้ใหม่เพราะมันเป็นการอ้างโดยใช้หลักของความรู้เก่ามาเป็นการอธิบายนะครับและเดาในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยธรรมดาแล้วหลักของการอ้างเหตุผลแบบนิรนัยนั้นส่วนใหญ่จะตรง 100% เวลาเราอ้างเหตุผลตามหลักนิรนัยแล้วบางครั้งเราคำนวณออกมายากหรือคิดในหลายรูปแบบ นักคณิตศาสตร์นะครับก็เลยสร้างรูปแบบแผนผังที่เรียกว่ารูปแบบการอ้างความสมเหตุสมผล โดยนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าเวนกับออยเลอร์เอามาช่วยในการสร้างรูปแบบไดอะแกรมหรือรูปทรง ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการอ้างเหตุผลแบบนิรนัย หลักการของเวนออยเลอร์อ้างไว้ว่า ถ้ารูปแบบของเหตุที่เกิดขึ้น สามารถที่จะเขียนออกมาเป็นรูปทรง หรือรูปร่าง ไม่ว่าจะกี่กรณีก็ตามแต่ว่าในแต่ละกรณีนั้นจะต้องส่งผลให้คำตอบเป็นจริง ที่เหมือนเหมือนกันเท่านั้น อย่างนี้ถึงจะอ้างได้ว่า มันสมเหตุสมผล ตามหลักนิรนัย แต่ถ้าแต่ละรูปนะครับสร้างขึ้นมา แล้วนะครับคำตอบดิ้นได้ นะครับไปได้หลายอัน อย่างนี้ถือว่า มันไม่ได้เป็นตามหลัก ของการให้ผลแบบนิรนัยครับ
หากน้องๆมีคำถามแล้วอยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆได้ใหม่ ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ สำหรับวันนี้พี่ทรายและครูโซ่ต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูโซ่ค่ะเรื่องของการต่อเติมบ้านเรื่องของฮวงจุ้ยก็เคลียร์แล้ว แต่ยังมีอีกเรื่องนึงที่ยังไม่เคลียร์ค่ะครูโซ่
เอาเรื่องอะไรครับบอกมาได้เลย
ก็คือว่าเนี่ยค่ะทรายทั้งคิดทั้งออกแบบทั้งหาช่างทั้งคุมงานต่างๆแล้วทรายก็ว่าทรายก็น่าจะต้องจ่ายเงินน้อยลงนะคะแต่ทำไมที่บ้านทรายบอกว่าในเมื่อทรายอยากสร้างแบบที่ทรายอยากได้ทรายก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดเลยอะค่ะครูโซ่แบบนี้มันสมเหตุสมผลไหมอะคะ
เรื่องในครอบครัวนั้นผมเอ้ยสัญญาณเป็นไรอ่ะโอ้สัญญาณน่าจะหลุดแน่ๆเลยสัญญาณหลุดสัญญาณ หวัดดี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 กะครับ
อ้าวครูโซ่หายไปไหนแล้วอะคะทรายยังไม่ได้คำตอบเลยอะตกลงมันสมเหตุสมผลไหมอะคะเนี่ย